จำได้ไหมฮะว่ากรณีเจ้าวาดวัดม่วง เจ้าวาดวัดม่วงเนี่ยนะฮะ
วัดม่วงที่บางแค
เนี่ยองค์นี้ฮะหลวงพ่อพระราชวัชระพัฒนาธรเนี่ยหรือเจ้าคุณณรงค์เนี่ยนะฮะทำเขาเรียกอะไรนะโดนงัดห้องกุฏิของท่านอ่ะแล้วเอาทองของท่านไป250
ครับ
บาทประมาณ13 ล้าน
ครับ
เงินสดอีก10 ล้านหายไปนะฮะ ล่าสุดเนี่ยนะข่าวนะฮะบิ๊กเต่านะฮะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า หลวงพ่อเริ่มอ้อมแอมอ้อมแอมแล้วนะจงนะ ว่าทองอาจจะไม่ได้หายนะ
คือ มีแนวโน้มว่าจะเป็นการหายทิพย์
เอาไปขายฮะ เพราะว่าไปสัมภาษณ์คนขับรถของหลวงพ่อเนี่ยนะฮะอึกอักอึกอักอึกอักเคยพาหลวงพ่อไปส่งร้านทองอ่ะเอาไปขายอ่ะ
บิ๊กเต่าบอกว่าอาจจะต้องประเคนข้อหา
ต้องโดนข้อหาฮะ
นะฮะ
ข้อหาคืออะไรฮะแจ้งความเท็จสิครับ
แจ้งความเท็จ ครับ
แต่ถ้าตรวจสอบอีกว่าปรากฏว่าเป็นทองของวัดโดนอะไรฮะทีนี้
อันนี้โดนยักยอก
ยักยอกทรัพย์นะครับ
ครับ
นี่ฮะมันเป็นอย่างนี้ฮะเพราะฉะนั้นนี่เราเข้าใจมาตลอดตามข่าวว่าหลวงพ่อเนี่ยโดนคนใจบาปอกุศลไปงัดกุฏิท่านซึ่งมีตั้ง5ชั้น
ครับ
เข้าไปถึงในกุฏิท่านแล้วหอบเอาทองของท่านไป250 บาทเอาเงินสดของท่านไปเพิ่งเบิกจากธนาคารมาจัดงานวันเกิด
ครับ
เอาไปหมดเลยฮะรวมแล้วก็23 ล้านด้วยกัน
ครับ
วันนี้เนี่ยเริ่มกลับตาลปัตรแล้วนะฮะ
ก็ก่อนหน้านี้ก็มีอดีตพระที่เป็นพระคนสนิท
แล้วตอนหลังเนี่ย
เคยออกมาแฉ
ตอนหลังไม่ถูกกันก็เลยแฉกัน
ว่าเนี่ยหลวงพ่อน่าจะจัดฉาก
เนี่ยฮะ น่าจะเป็นเงินหายทิพย์น่าจะเป็นทองคำหายทิพย์นี่พระนิทัศน์นะฮะเป็นพระเขาเรียกว่าคู่บุญคู่บวชกับเจ้าวาดปัจจุบันนี้แตกคอกัน
ครับ
นะฮะ คุณเบนซ์พรชัยนักข่าวของเราเนี่ยฮะเสื้อดำเนี่ยนั่งใกล้หลวงพ่อนิทัศน์เนี่ยนะฮะเข้าไปสัมภาษณ์นะครับที่วัดม่วงนะฮะบอกว่าทองไม่ได้หายไปแต่แรกแล้วเจ้าวาดเอาไปขายที่ร้านรับซื้อทองนะฮะแล้วก็มาแจ้งความทองหายเป็นการสร้างสถานการณ์หลอกลวงเพื่ออำพรางที่มาของเงินนะฮะส่วนนี้คือเจ้าอาวาสวัดนะครับ พระนิทัศน์บอกว่ารอยงัดแงะที่เจ้าอาวาสเอามาแสดงต่อตำรวจเนี่ยมันเป็นรอยเก่าจากเหตุการณ์ที่ลูกศิษย์ลืมกุญแจและงัดประตูมาก่อนหน้านั้นหลายปีแล้วนี่นะประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยพระนิทัศน์บอกกำลังจะเดินทางไปแจ้งความกลับเจ้าอาวาสฐานแจ้งความเท็จนะฮะ
ครับ
ให้เหตุผลว่าเงินหรือทองคำที่เกี่ยวข้องในกรณีนี้เป็นเงินของวัดพยายามจะอำพรางว่าเป็นเงินของตัวเองหายที่แท้นะเอาเงินวัดหายอันนี้พระนิทัศน์พูดนะ
ครับ
ลองฟังดูครับ
ทองมันหายทิพย์ คือเขาไม่ได้หายตั้งแต่ต้นตั้งแต่ที่หลวงพี่บอกทองไม่ได้หาย แต่ตำรวจเขาสืบไปสืบมานี่เขาก็ไปเจอร้านที่รับซื้อไว้ เจ้าวาดก็ เอาทองไปขายมาแจ้งความว่าหาย ก็ โกหกอะ
อืม
หลอกลวง300
ทอง300 บาท
ใช่ไม่ได้หายเลยสักบาทหนึ่ง
อืม
ไม่ได้หายเลย
ทีนี้พอไปขายมาแล้วเนี่ยก็ต้องได้เงินมาแล้วเงินอยู่ที่ไหนอะฮะ
ใช่ ก็อยู่กับเขาอยู่กับใครอะ
อืม
เราไปมีส่วนร่วมที่ไหนอะเราไม่ได้มีส่วนร่วม
อ๋อที่บอกว่าครับ
เขาเป็นจอมโกหกระดับประเทศ
แล้วเห็นว่าวันนี้หลวงพี่เองเนี่ยจะไปโรงพักด้วยเหรอฮะ
ใช่เดี๋ยวจะไปแจ้งความเรื่อง ให้การเท็จแจ้งความเท็จ หลักฐานเท็จเท็จหมด
อืม
ทุกอย่างเลยเพราะเราเชื่อว่าเงินมันเป็นเงินของวัด
อืม
เงินของหลวงเงินของกลางเงินของคณะสงฆ์เราก็มีสิทธิ์
ครับ อืม
ที่จะแจ้งโกหกอะ
เนี่ยพระนิทัศน์นี่บอกว่าเอาไปขายหมดเลยนะและมีหลักฐานจากร้านขายทองด้วยเพราะฉะนั้นโดนแจ้งความเท็จไปก่อนหนึ่งข้อหาเดี๋ยวต้องตรวจสอบเพราะพระนิทัศน์บอกหลังๆมาเนี่ยไปแต่งตั้งนายพลเกษียณอายุราชการมาเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
อืม โอ้โห ครับ
นะก็มีเจตนาช่วยแทรกแซงกระบวนการทางคดีนะแต่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะ
อ่า
ทีนี้ทีมข่าวได้ไปสอบถามคนขับรถให้เจ้าอาวาสชื่อนายเดี่ยวนะว่านายเดี่ยวเนี่ยพาเจ้าอาวาสไปร้านทองใช่ไหมเอาทองไปขายหรือเปล่านายเดี่ยวก็อึกอักอึกอักนะฮะบอกว่าเป็นโรคประจำตัวหายใจไม่ออกฮะเป็นโรคหัวใจฮะพูดไม่ตรงคำตอบนี่นะครับแต่ไม่นานนะฮะนายเดี่ยวก็ยอมเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ขับรถพาเจ้าอาวาสไปบริเวณสี่แยกราชวงศ์จริงนะฮะบริเวณนั้นอยู่ใกล้กับห้างทองนะฮะแถวเยาวราช
เออ อ๋อ แถวเยาวราชมีหลายร้านเลยเนี่ย
เลยมีหลายร้านเลยไปถึงเจ้าวาดบอกให้จอดข้างทางและก็มีบุคคลคนหนึ่งเดินมาคุยกับเจ้าวาด
เออ ครับ
ตอนนั้นนายเดี่ยวบอกว่าไม่ได้สังเกตว่าเป็นใครแต่บทสนทนาพูดถึงเรื่องการต้องการเอาเงิน ไปสร้างพระเจดีย์
อืม
เอาลองฟังนายเดี่ยวครับ
แกขับรถ แกเคยให้ขับรถไปร้านทองไหมพี่
อืมไม่แน่ใจอ่ะ พูดไม่ได้อะพูดไม่ถูก
เคยมีบ้างไหม
เพราะผมจอดอยู่ข้างนอกผมไม่ได้จอด หน้าร้านทอง
แสดงว่าไป
เพราะร้านทองมันอยู่ไหนก็ยังไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว มึนไปหมดแล้ว
วันนั้นไปขายทองกันเหรอหรือว่าไปทำอะไร
ไปกิจนิมนต์ครับ
อืม
อันนี้พี่เดี่ยวเจอแค่นักข่าวนะแต่พี่เดี่ยวเจอตำรวจจะมึนมากกว่านี้อีกหลายรอบ
มึนเลยเหรอ ครับ
<laughs> ตำรวจไม่ได้นักข่าวไม่ได้ใจดีเหมือนพี่ๆตำรวจเขานะเวลาเขาสอบสวนในน้ำจงนะ
ตำรวจไม่ได้ใจดีเหมือนนักข่าวเออ
ตำรวจไม่ได้ใจดีเหมือนนักข่าวนะ
ครับ
เบนซ์เนี่ยนะเขาไม่ตอบมันก็นิ่งละมาแต่ว่าตำรวจเนี่ย
ครับ
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยบอกเลยว่า เรื่องนี้มันอลเวงเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยไปบี้เรื่องทรัพย์สินหนักๆเข้าเจ้าอาวาสก็มีอาการหลงหลงลืมลืมนะฮะก็บี้สอบถามท่านท่านเองก็ยอมรับว่า บางทีก็จำได้บางเรื่องก็จำไม่ได้เว้ยนะบางทีก็ลืมนะ
อืม
ตอนนี้มันก็หมิ่นเหม่นะฮะรองเต่าบอกนะครับการซื้อขายทองนั้นอยู่ระหว่างการทำงานของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะการไล่เส้นทางการเงินต่างๆนะฮะและลงลึกไปจนกระทั่งเจอว่าทองกี่บาทนั้นนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยเจ้าอาวาสเขาไม่แน่ใจรู้คร่าวๆว่า พูดไม่ตรงกับข้อเท็จจริง และก็ยอมรับว่าเอาทองไปขายแล้วนะเจ้าอาวาสนะ
อ้าว
มีการยอมรับกับบิ๊กเต่าแล้วนะว่าเอาทองไปขายจริง แต่ว่าจำไม่ได้ว่าขายไปเท่าไหร่นะ นี่มันเป็นอย่างนี้ฮะทีนี้มันก็ต้องสืบต่อถูกไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รองเต่าจะมารายการเรา
ครับ
เดี๋ยวคงได้ถามละเอียดหลายเรื่องแหละพรุ่งนี้นะฮะรองเต่าก็จะมารายการ
โอ้ ครับ
ติ่งชงจงเสิร์ฟในวันพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้นะ
จะมาคุยเลยว่ามันมีกี่องค์อะไรต่ออะไรเนี่ยนะ
ครับ
แล้วศูนย์ทำนุบำรุงพุทธศาสนา จะต้องช่วยกันรักษาไว้เนี่ยจะต้องทำยังไง
ครับ
นะฮะรับเรื่องราวร้องเรียนจากชาวบ้านทั่วประเทศเรื่องความเสียหายที่คนที่ไปเป็นพระแล้วไปทำเสียหายไว้เนี่ยนะฮะ
อืม